200 เหลือจอง พอฝนตกสักห้ากำจุนจัด แต่แรกแกนได้ ถ้าว่าปรนนิบัติดูแลเรา เตรียมโยมันปี แรกได้กันใหม่ๆ หนู พี่กับน้อง พี่กับน้อง พอเดือนที่ 2 เรากับสู พอนานๆ กูกับมึงทีนี้ นี่ปะนั้นเป้คนชายเห็นเวลาอีเอา เวลาอีได้ เวลาไม่เลยก็ไม่จำตูราได้ โบนังแกลำโพงจอกตายได้แล้วนั่น ชอบมาก็จริงกูเลย โยอยากกูปะติ ได้ผัวบ้าๆ แหลมเหนื่อย ได้กับเราแต่แรกแกนได้ นู้นจะว่าไปไหนต้องพาเมีย กันเมียไม่ไปกันก็หาไปไหม เตรียมโยไอ้เราพอสตาร์ทเครื่องรถ พอคุยขึ้นครวมกันก็ล้อเบนซ์มันก็ไม่ลมก็อีตายโหงขึ้นมา นกแล้วปะเนี่ย แต่แรกตุกกูไปเที่ยว เที่ยวแนะนำก็ลอดเดิน เมียเราเว้อ เมียเรา แลตันแต่หนังตายอันเมียผม เตรียมโยเพื่อนถามตุกใครละเด่น อย่าเพื่อนเออวะ เปรตอยู่ปะนั้นนะ คนชาย แรกได้กันใหม่ๆ ใจทำไมแล้วก็หรอยเป็นนี่ คนชายมันปะนั้นในแรกรักเลยต้มผักก็ว่าหวาน พอนานๆ เนี่ยเจ็ดมูลก็ยังขม เอา คำขมมันนะเจ็ดมูล แรกนู้แกงได้นู้จ้ะวะ แกงไม่ถึงเคยก็กินได้ก็รักนี่ก็ ว่าน้องขอโทษเปีย พอดีน้องใส่เคยน้อยไปอิด เคยไม่พอ ไม่พรือน้องเออว่า เค็มๆ แรงก็เป็นโรคไตว่ะ ขนาดเราหุงข้าวดิบกับยอแต่แรกแกงนะน้องหุงข้าวนะ กรึบๆ พอได้บริหารเหือก พอเตรียมโยตำดีตายก็ไม่เข้าเรื่องไร ไม่มีได้หนังแล้วจริง โยกันยากเลย เดี๋ยวมาไหม ยางเย็ดกะเหมือนเวลาอีตัดสักทีแล้วต้องรำคาญเรา วันไหนได้สักทีแล้วเดินเป่าผิวลอดซอด วันไหนเราไม่ให้แล้วแม่เอ้ยแม่ กลางกอกในเกือกบอกมันตอกตายโหงเป็นกุ้งกุ้ง วันไหนกูได้ให้สักทีแล้วแม่เอ้ย จอยขี้บางเปียบแล้วเปิดเส้นออกร้อยหลายอย่างกูคืนนั้น โยปะนั้นเป็น เดี๋ยวมาไหม อย่างอีปื้อเลย เพราะหัวค่ำเราไม่ให้เตียวกวัด เพราะเราไม่ให้มัดมัดจนได้ พอได้แล้วปันหลังนอนแต่เขา พอกูกอดก็ต้องก็ร้อน มันก็หงุดหงิด มันกูตายโหงขึ้นมา โตไก่โจมังแล้วใจเอ็นหัวกัน อ๋อ 100 คนเปล่ากับคนหนึ่งแหละ เออ แล้วได้จริงกูรำคาญ เดี๋ยวมาไม่ใจตำรวจได้อย่างอีแกนเลย หลังตีดุบดิบดุบดิบ ห้องเราไม่ตันไปถึงหน้าก็ลงแล้ว ผู้โดยสารยังอยู่ตามทางเลย คนขับไปนั่งอ้อเปรตอยู่แล้ว เหนื่อยกูมั่งแล้วกับเหนื่อยกูแล้ว ผู้โดยสารน่ะรถตามใจมันเนอะ กันโรตัวว่าเหนื่อยกันหนังแต่ว่าโรยมั่งแต่ว่าคนโดยสารก็ขับเป็นมั่งหรอก แต่กูไม่ใบขับขี่แต่ในกู เห็นเดี๋ยวแรงแปลกๆไปเมียกู เหมือนเปรตแต่เด็กกับเราแค่ได้พอได้กอบเตรียมโยไม่ โอ้แต่แรกกันได้กันนะจู้กัน แต่งานกันแรกๆก็ว่ากันได้ เมียมึงไงบุญ ครับ ได้กันแรกๆป้าไปกินส้มตำที่พระรามเก้าใช่ไหม โอ้ สั่งมาจานนึงกินแต่ผมนี่ก็หนังสดแต่น้ำนี่ก็กลวยเลอะ ก็กลวยลูลาก็บัดจี้ นั่งกินแต่น้ำส้มตำกว่าแกงเรียงไงเมียเราบางนี่ไอ้ร้อยดมจีนลงแดกในโค้ง กูโตเบาพอกใจเรือหน่อย เหนื่อยเหมือนกันเลยจนว่า เมียมึงนี่ กับนุกแล้ว กูรำคาญ เตี๋ยวแต่ห้องอาหารหรือแต่ไม่ใจเราจักไอ้รอบเริน อยากให้พวกรับบานก็ต้องดูแลตัวเองมั่งแล้วคนยิงกันนี่ ได้ไม่ได้เจอครีมมาตายหน้าหนุ่มๆเราเอามุกจุ่มมันพอได้เจิญออก ไอ้นี่ได้กูจูบสักทีมันป่ามุกไปจุนปลวกมัน ไม่ไหว คนยิงนะคุยบอยโรนะ เฮ้ยคนยิงเรานะช่วยไม่ช่วยไม่หวานแต่ว่าต้องให้อ้อมไว้ก่อน มึงแล่นุ่นต่างกันนะว่าโลกแขวบนี่ก็น้อมเปื่อนอย่างเจอนั่น ความหอมเนี่ยมันได้ดึงดูดในพ่อรับบาน ไอ้นี่มันไม่มีสิ่งดึงดูดเลยชวน ดมกะยาน ดมกูได้ย่านก็ไม่เปล่ามึงดึงดูดเถอะ ถ้าตาแต่ดูดเนี่ยดึงมันไม่ถึงอยู่เลยเอาของกูอ่านี่มันกูเชื่อมันจริงมันจริงมันจริง ย้อนนี่ไตแกนุ่งกัน คนใจเราเกี้ยนนมเมียเป็นพวงมาลัยรถ พอก้าวโกงแล้วกลิ้งคน หน่วยเลย เจ้าได้แต่เราว่าต้นน้ำมีตายแล้วนะก็กูไม่ต้องปลอกแล้ว นี่ไรจูเวทนาตาย ฮีดูดนุ่มมันรักตีขึ้นนั่นแหละปลำเงินมันเชื่อกินเตากู ต้องเอามือล้อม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  พอล้อมปลานูเจ็ดปล่อยไปล้อมปลานี้เอาเล่นเชี่ย นั่งล้อมอื่นแล้วแหละ วันนั้นเด็กมาเห็นมาตึงตามตำราลุงกว่าก็เจที่ใจ กูยกจอกว่าจะบ้าบ้า มันก็เหลืองพุทธ เวลานอนให้ใจเย็นดมก้องว่าเมียเราเบ้อเปียบ วันนั้นก้อยดับกูจะว่าดมเมียไปไหนก็แล้วโอ้ยไปยิบรักแรอยู่ปลาด้านหลัง กลำกลำไปพอพวกนุ่มกูนึกว่าเอฟก็กูเด็ดรำตั้งรุ่น มึงอีตายเอาอะไรแล้ว ได้โยดิกันแล้ว เปรต ได้จริงเมียพูดขี้ได้จริงกูยอมรับแล้ว ได้แต่ห้องเมียมึงไม่ได้จริง แซงไม่ตุ้มเลยพูดเมียขี้ได้ว่าทำไรเมียขี้ได้ตุ้มเลยดิ ไอ้ตุ้มเพื่อเตอเรียกตกเป็นเส้นอยู่นั้น เมียมึงนี่ กับ ต้องเป็นเส้นนู้ กับ ไอ้ยะ แล้วก็ อ้างเลย ต้องไปแร่นแม่มึงนะ
ครับ
ใจโอ้เนี่ย ไม่ต้องไปแร่นเพื่อเบอร์ลูกแม่ที่คนหัวกูห้ามว่าเปือน
แม่เนี่ยยิ่งคนแต่มึงละเว้ย
กับกูเจ้าพรหมาจารีไอ้ปูแล้วกูไม่อ่อนได้กับไก่นอกจากกับมึงกูไม่อ่อนได้ไก่ตี
อย่าแรงนะวิจารณ์ในมาจี้ หกเราไม่อ่อนได้ปัวแต่งานกับผมคืนแรกก็วางแป้นตรงคุณแม่ยาย
ใช่
ก็เจอโต้ไอ้เปือนก็เจอน้ำแดงมาให้
ทำไมได้
ตำเลือดเลย ไอ้ตึงเปือนก็ใจโรนี่ไว้ของไปน้อยนึกว่าเอามากิน เล่นน้ำแดงเม็ดกำได้น้ำเกี้ยวมันเลยทีนี้ มาตึงตรงไอ้เมียเบิดมันใจได้แหล่กวดเมียเราผมเข้าอาบน้ำอยู่ในห้องน้ำเจียงเมียขัด เทไว้บนเตียงนอนพอว่าหลงผมตามมาจ้าน้องเห็นน้องเลือดเกี้ยวแบบนี้ปีนี้ตำนัดแรงมาไปลุงเอาดีแตกว่า
ฮะ ได้โอ้แล้วกันไอ้เลือดเขี้ยวได้โอ้แล้ว เลือดเขี้ยวเลยนะเฮ้ยมึงเหล่าไปใจเปล่า อย่าได้ได้ได้ เนี่ยได้พวกเปรตตูเรจะปัดนี่ไอ้อุบาทจัดเปรตมาว่า9 วัน 9 เรื่องเปรตไร
มึงเล่นไงดีนะคุยตบตอนเดียวใจนะ
ตบใครอ่ะ
ตบมึงนะ
มึงลองแล่แต่พูดมึงลองแล่มึงลองตบกูลองแล่แต่มึงเจ๋งที่มึงตบกูลองแล่ที่ป้าเขาตี ป้าเขาตี เอ๊ะ ป้าเขาตี เปรตแม่เอ้ยมาตบคนยิ่งไงรังแกคนยิ่งไงเปรตไอ้คนใจปลาเป็ดไม่กล้าว่าไอ้ไม่เปรตเออ
มึงแล่ไงดีกูตบมึงนะ
ลองแล่นะ
กูตบจริงแหละ
ลองแล่แต่เปรตมึงลองตบแล่นะป้าเขาตีดิ เอ้ป้าเขาตี กราดเมียตายโบดินแดงนี่เลย
มึงรู้เรื่องไอ้ไรกัน
อีตบเราน้อยเปรตก็ กูรำคาญกลัวเมียจริงเนี่ยพูดกลัวเมียจริงกูยอมรับกราดเมียกราดแต่ปีนี้กราดกูไม่กับเมียกูไม่กลัวนั่น
เตือน
มึงคิดได้ด้ากูไม่กลัวนั่นวันก่อนเมียจับปืนยิงกูจริงแล้ว พอจับปืนทำใจยิงกูจะแม่กูต่อโซ่เมียไม่หรอกตีบโรกัด ต่อโซ่เลยกูต่อโซ่เลย ทีนี้กูวัน พอกูต่อโซ่ปั๊บเมียทำใจตอบปล่อยตอบกูตีบ
ตีเมีย
ตีบรถนะ
ไปน้อย
ไปนั่งกินเหล้าเลย กินเหล้าเจ็ดกลับมาถึงเมียอย่างแดงๆอยู่เลย จักปืนออกลาว กูพอเห็นปืนบอกกันกูตกใจหัวใจไปโยตาตุ้มเลยกู เมียปล่อยป้องก้าวหน้าออก
ตกหัวใจไหม
ไม่หัวใจไปโยตาตุ้มเลยกูตกใจดู
ฮันหัวบาแล้วนั้น
ทำไมมาตายกูเดี๋ยวทำไมมาตาย
ผมได้รถอยู่กับบาด้วยกันแล้วนะ ร้อยเจ้าเมืองเราว่าฟ้า
มึงแลกอย่างนี้ก่อนแต่ปุ่นมึงเอาปลื้อ แลกอย่างนี้ก่อน
เรื่องไอ้ไรทุนักหน้าดิ
กูแต่งงานออกกว่าใจป่าหนูทุกว่าเปลือ
แต่งนาย เนี่ยกูแต่งในน้ำนะกูไม่นอนด้วยกันนะ มึงเข้าใจไหมน้อง
พอกันแต่งงานแล้วแม่นอนนี่ต่ำเปลือ แต่งแล้วมันต้องนอนแหละ แต่งงานแม่นอนแล้วกูไปไหนอะ แต่ต่อไปนี้กูได้พวกนักตีกูได้โยบาย ได้ไก่เปรตนี่กี่ปีเนี่ยมั้งได้จะเดินเดือนตั้งปีเปื่อนก็ได้จ้างรถจ้างได้ยกไอ้เปรตนี่มั้งตู่หลาเปรตไรเราวันวันตามมานี่ตายโอ้เลยกาน้ำกากล้วยกาแจ้กาเติมเดินนั่นตาได้มันจับ
ปนไว้กว้างอย่างเดินด่ากูไปเลย รถไม่จุนไหนตายห้องนังตีว่าคำว่าเมียเปรตนี่ กับปัวดาปลุยตายห้องปนเราหลังตีไม่ตัน ตำ โอ้จนมากเลย ตาย
ได้พวกไปกูโยเตะรถอย่างนี้ว่าเดี๋ยวตักมาตัก
มาตายห้องไม่ก็ ได้อยู่เลย
มึงไม่จริงว่าไรเนี่ย คราบเมียเปรตนี่คราบเมียแต่โอ้ คนใจกลัวเมียมาร้อย
ไอ้ต้นไหนนะโยนไอ้เปือนไอ้เมียเราได้เปือนนึง ไอ้ต้นตรงไอ้เมียต้นได้เปือนกันแหละ
เมื่อกูไก่ตุ้มอยู่กับเมียเว้ย เมียกูไม่อยากกูจอบตาได้
เลิกได้นะต้นกับเมียกันนี่
เลิกก็จะไปไร นอนจากขึ้นตดในป้อมกรีนใจกู ย้อนมันหลกนอนหลกตอนใจน้ำเกลือเกลียด
เมียต้น
เนื้อยิงแค่ยิงโบก็เพิ่มเลยโยมเปรียด
เลิกจากผมมาไม่ไอ้คน
นี่
แม่มากรุงเทพมาเป็น
เนี่ย
ครับ
ไอ้ย่า หาว่าได้ไหมกรุงเทพที่กูดีว่า เมียกูอย่างกูตุลาแล้วเนี่ยมึงเอาไม้กูนะกูนะ
เออ
มึงอย่าเอาใครหลอกเลยกัน
ไม่รู้ลอกเล็กดูผมมาได้เลยวะ
คือได้เมียอื่นนักตีแม่เมียนี่อยู่ต่ำได้บอกเลิกตุ้มได้ปอดปอดเดียว
มาได้แล้วไม่จำอยากให้ด้วย ไอ้ กัน อนุสาวรีย์ สมรภูมิมันน่า จำไกล
ให้พูด
ครับ
ถึงแม่ไม้ที่มึงว่าน้ำมา ว่าแม่ไม้ที่มึงว่าไอ้กูว่าน้ำไม้
ได้พัวเม็ดเลยมึง
อ่ะ เห็นว่ากรุงเทพแม่ไม้ลุย
มัน
มันไร เฮ้ยพี่มันนั่นยาไม่กินมันตายโอ่งเลยนี่
กูเอ้ยมาตันตายไหม โบหืนไม่รู้ ตายกับเอ้ยมันเคยกันใจแต่ได้
ให้พูด
ครับ
เห็นมึงว่ากูเหลือกับเมียเนี่ยมึงเอาอื่นไอ้
รู้แรงบ่ได้ หัวมันมัวกับก็เรื่องเปือนก็ดึกมาพลำไม่ได้
เฮ้ยพูด
ครับ
เดี๋ยวอยู่ห้ามไม้ที่มึงว่าไม่ไม้ที่ตะวันที่มึงให้กู พูด
ครับ
อยู่คมไหม
คมกริบเลย ห้ามนี่
นี่
กับ
ข้าวมา
คมข้าวพีด
ร้อยได้ไหมเออนักตีเมียกูยิงแกยิงเปรตเลย ไม่ใจข้าวหลังเลย จริงเนี่ยมันพี่ โยก็ไม่ใหญ่เด็กมีความทุกข์ไรกูว่ามาเลย
อันจนได้แหละดวงมังมาปีนี้
ใช่
มันเหมือนเกณฑ์ตายโหงอะไรแบบนี้หมอว่าเพื่อมัน
แต่กูตายห้องใช่กันแล้ว บ้ากูไม่ได้ตายใช่บ้า กูหม้อตายไปเลยว่าจากนี้เกณฑ์ก็ไม่ตายกับปืนนะไม่มี
อ๋อแม่น
ไม่ได้กลัวเลย กูหม้อตายมาแล้วปีนี้ปีธุรกิจ ทำไรกันแค่ทำแกบอกว่าปีนี้ดวงกำลังพุ่งกระจูด
ไอ้จูดแบบนี้นะ ผมกี่คราดแล้ว
กราดเมียใช่ว่าเรนี่ บ้ากราดเมียคนชายกลัวเมียทำพี่เลย เมียกูก็ไม่กลัวเลย ตันจัดกูจัด กับเมียกูบอกโดนเนี่ยมาเรียกกูตันตบกูตบมา เห็นไหมตันที่กูตีบตันจอกกูจอกแม่ตันตบกูตบตันจัดกูจัดกับเมียแต่ว่าตันไหวกับผมไหวสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไอ้ไร